ครับสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมือหนึ่งหลอดมาสรุปผลบั้งไฟขนาดท่อหนึ่งท่อสองท่อสามนิ้วบางส่วนนะครับสิบหกเดือนแปดปีหกแปดนะครับบ้านโนนสมบูรณ์นะครับบั้งที่หนึ่ง เอฟ สิบหก นะครับห้าสิบห้า หกสิบหายเจ้านะครับบั้งที่สองสุริยานะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามเจออมนะครับเก้าสิบสอง เก้าสิบเจ็ดได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่ขนาดหนึ่งนิ้วอวตารนะครับห้าวิสิบห้าวิหายเจ้านะครับบั้งที่ห้านะครับผู้พันตึงนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสามสิบแปดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่หกบักหัวแกนนะครับเจ็ดสิบห้าเพียงสามร้อยนะครับได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนนะครับ เจ้านะครับแมนบ่นะครับเพิ่นคือเขียนบ่ผ่านนะน่าจะเจ้านะครับบั้งที่เจ็ดอีสานเหนือนะครับหกสิบห้า เจ็ดสิบได้สามร้อยได้สองร้อยแปดสิบสองคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่แปดป่าไร่นะครับแปดสิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่เก้าเขียวไพลินนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเก้าสิบแปดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบทุยเสียงทองนะครับหกสิบเบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดกัปตันฟ้าใสนะครับเจ็ดสิบห้าเบอร์เดียวได้สองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสองสว่างพิลมนะครับห้า แปดสิบห้า เก้าสิบได้สามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบสามเพชรมิ่งเมืองนะครับเก้าสิบหก หกวิได้สามร้อยหกวินะครับเจ้านะครับเพิ่นก็เขียนผ่านเนาะบัดนี้นะบั้งที่สิบสี่นะครับเสียเบสนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ อันนี้ก็เจ้านะครับเพิ่นก็เขียนว่าบ่ผ่านนะมันบั้งไฟทอใดกันเนี่ยนะทอสองนั่นละนะครับ นาเพิ่นสิเขียนผิดนะครับลุงหลอดก็บ่ได้เช็คต้องขออภัยนะครับบั้งที่สิบห้าเสียเบสนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้สามร้อยห้าสิบสามคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบหกล่องสูตรนะครับเก้าสิบ สิบวิได้ยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับน่าจะห่างขาดนะครับบั้งที่สิบเจ็ดนะครับหงฟ้าท้าให้นะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบแปดนะครับเสียปานนะครับเก้าสิบกับห้าวิได้สามร้อยเพราะดีเจ้านะครับบั้งที่สิบเก้าโชคอนันต์นะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบโชคสมบัตินะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สามร้อยสี่สิบสามคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดสุริยานะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยสี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสองทอสามนะครับเสียหมูนะครับสามสิบ ห้าสิบได้สี่ร้อยสามสิบคะแนนผ่านทุกราคาหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบสามทอสามนะครับหนุ่มราชภัฏนะครับสิบ วิยี่สิบห้าวิได้หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่หนุ่มภูเก็ตนะครับเก้าสิบ แปดสิบสอง เก้าสิบสองได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบห้าเจวิไลนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบหกนะครับบักหำนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดปะท่านเน่งนะครับเจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบสองได้สามร้อยห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเพชรหนองดานนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนเจ้าหมวกนะครับบั้งที่ยี่สิบเก้าสายแน่นนะครับแปดสิบเจ็ดเบอร์เดียวได้สาม ร้อยเจ็ดสิบสองคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสุริยานะครับแปดสิบ เก้าสิบได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเอ็ดเสียปานนาซานะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสองนะครับ มหาสวนนะครับมเหสวนนะครับหกสิบ หกสิบห้าได้หนึ่งร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสามนะครับเสียบาทนะครับเก้าสิบสอง อ่าสองวินะครับได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบห้านะครับอ่าสนามบอลนะครับขนาดทอสามนะครับห้าสิบห้า แปดสิบห้าปลายสามร้อยนะครับได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบหกเติ้นเจริญนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้สองร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเจ็ดสับสุวรรณนะครับแปดสิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบแปดนะครับอ่า พรมลั่นนะครับพรมลินนะครับพรมลินนี่แหละนะครับหรือจังใดเนี่ยเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเก้านะครับทอสามนะครับเสียนุ่มนะครับห้าสิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเสียหมูนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเอ็ดนะครับน้องโฟกัสนะครับห้าสิบเบอร์เดียวได้ร้อยคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสองขนาดทอสามนะครับซุ้มไก่เพชรเมืองบางนะครับยี่สิบ สี่สิบได้สามร้อยพอดีนะครับไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสามนะครับอ่า ปานุ่นนะครับ เก้าสิบสี่ สี่วิได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสี่สุริยานะครับเก้าสิบ เก้าสิบห้าได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบห้าเสียปานนะครับเก้าสิบ สิบวิได้สามร้อยพอดีเจ้านะครับบั้งที่สี่สิบหกเพิ่งสยามนะครับแปดสิบ แปดสิบห้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเจ็ดช้างเผือกนะครับเก้าสิบสองเบอร์เดียวได้สามร้อยสี่สิบคะแนนนะครับผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบแปดนะครับทอสามน้องยุ้ยนะครับยี่สิบ สี่สิบได้สามร้อยหกสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเก้าเพชรมิ่งเมืองนะครับเก้าสิบหก หกวิได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบนะครับอบตนะครับเพียงแพ้เดียวได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบเอ็ดนุ่มก่อสร้างนะครับเจ็ดสิบแปดเบอร์เดียวได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบสองหลิวเตอร์หัวนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบสามนะครับป๋าเทพนะครับสิบห้า สามสิบห้าได้สามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบสี่สุริยานะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยสามสิบสองคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบห้าอินซี่นะครับ เก้าสิบเพียงสามร้อยได้สามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบหกน้องตั้งนะครับห้าสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบเจ็ดอัมพวันนะครับเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบหกได้หนึ่งร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบแปดดอกเหมยนะครับเก้าสิบห้า เจ็ดวิได้ส ร้อยสี่สิบหกคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ห้าสิบเก้านะครับสายแน่นนะครับแปดสิบเก้าเบอร์เดียวได้สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่หกสิบช้างเผือกนะครับเพียงแพ้เดียวนะครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกสิบเอ็ดเคยเมืองเลยนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกสิบสองเสียบบาทนะครับเก้าสิบสี่สี่วิได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่หกสิบสามเสียปานนะครับเก้าสิบสองเบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกสิบสี่นะครับทอสามสนามบอลนะครับหกสิบเพียงสี่ร้อยพุ่นนะครับป้าดราคาสูงคักนะครับ ได้สี่ร้อยยี่สิบคะแนนราคาใดก็เอาบ่อยู่เก่งคักนะครับบั้งที่หกสิบห้าสุริยานะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยนะครับได้สามร้อยสี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่หกสิบหกนะครับบัวริมบึงนะครับเก้าสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนจาวพอดีนะครับบั้งที่หกสิบเจ็ดหลิวเตอร์หัวนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกสิบเจ็ดน้องแพรวนะครับ น้องแพรว่านะครับหกสิบ หกสิบห้าได้ห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกสิบเก้าทอสามนะครับสนามบอลห้าสิบ แปดสิบได้สี่ร้อยหกสิบสามคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่เจ็ดสิบนะครับอ่าสันตินะครับ เพียงสามสิบได้สามร้อยพอดีเจ้านะครับผมจริงๆแล้วนะครับบั้งไฟมีหลายกว่านี้นะครับในรายการที่ลุงหลอดลงเพจก็ประมาณแปดสิบบั้งนะครับผมอ่ะแล้วก็อยู่นี่ลุงหลอดอ่ะ ข้ามบั้งที่สามสิบสี่ไปนะครับลุงหลอด ก็ต้องขออภัยนะครับผมอาจจะตัดผิดพลาดนะครับเลยบ่เห็นนะครับระบบไฟมีอยู่ที่ในรายการมีอยู่ประมาณแปดสิบบั้งนะครับลุงหลอดก็เอามาบ่เบิดนะครับเพราะว่าหน้าจอมันได้แค่นี้นะครับตัดได้แค่นี้ก็เลยเอาลงแค่บางส่วนละกันนะครับผู้ใดอยากเบิ่งข้อมูลเต็มๆนะครับให้ไปเบิ่งทางเพจลุงหลอด FC นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงหลอด FC เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับรายงานผลบั้งไฟหน่อยต่อไปจนจบฤดูกาลหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ